ว่า มันใช้ทรัพยากรมากเกินไป ต้องบริโภคอาหารจำนวนมากอาหารไม่พอปั๊บตายเลย แต่ปรากฏว่ากิ้งก่าอยู่ได้นะ หรือว่าอีกทีแมงสาบอยู่ได้นะเนี่ยเพราะว่ามันตัวเล็กๆก็จริงแต่ไม่ใช่ทรัพยากรน้อย สิ่งแวดล้อมแย่ยังไงมันก็ยังพออยู่ได้อดทนอยู่ได้ งั้นเราเองวางเป้าให้ใหญ่เทียมฟ้าแต่ว่าอยู่อย่างเรียบง่ายใช้ทรัพยากรให้น้อย เป็นต้นไม้ใหญ่ที่กินน้ำน้อยอย่างนี้แล้วก็สิ่งแวดล้อมไม่ดีก็อยู่ได้สิ่งแวดล้อมดีก็เติบโตเป็นการใหญ่จะอยู่ได้อย่างยั่งยืน คณะสงฆ์อยู่รอดถึงปัจจุบันได้เพราะหลักนี้ พระพุทธเจ้าพระองค์วางหลักให้เป็นไม้ใหญ่ที่กินน้ำน้อยพระสงฆ์อยู่อย่างเรียบง่ายปัจจัยสี่อยู่แค่พอประทังชีวิตอยู่ได้เนี่ยเครื่องนุ่งห่มหรือ ผ้าสามผืน ผ้าบังสุกุลชักจากห่อศพมายังใช้ได้เลยเนี่ย อาหารหรือฝากกับชาวบ้านวันละ2 มื้อเดี๋ยวว่าแต่อาหารอร่อยไม่อร่อยแค่ไหนเนี่ยขนาดมื้อรับประทานยังเอาแค่ว่าพอให้อยู่ได้ กินแค่กันตาย ให้มีเรี่ยวมีแรงในการบำเพ็ญสมณธรรมเท่านั้นเนี่ย ทุกอย่างเป็นไปอย่างเรียบง่ายอย่างนี้ ทำให้คณะสงฆ์สามารถยั่งยืนมาได้ 2,000 กว่าปีจังหวะโอกาสเปิดให้ก็เติบโตเป็นการใหญ่แต่ว่าพอจังหวะไม่ให้ก็ยังรักษาอยู่ได้เนี่ย ต้นไม้นะ ถ้าเป็นไม้ใหญ่แล้วกินน้ำมากเนี่ยพอเจออากาศแรงเข้าทีตาย แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่เป็นไม้ใหญ่ที่กินน้ำน้อยได้แล้วก็ ยั่งยืน สิ่งแวดล้อมเลวร้ายยังไงก็อยู่ได้ แต่อากาศเป็นใจฝนฟ้าเป็นใจก็เติบโตอย่างรวดเร็ว จริงๆแล้วเนี่ย ในทุกที่นะ มีสารอาหารอยู่ ในทุกสถานการณ์มีโอกาสแทรกอยู่ ถ้าคนไหนฉลาดและอดทนเพียงพอ เป็นไม้ใหญ่กินน้ำน้อยคือพยายามให้ตัวเองเนี่ยใช้ทรัพยากรให้น้อยที่สุดเขาจะพบว่าในทุกสภาวะเขายืนหยัดรักษาชีวิตตัวเองอยู่ได้ แล้วคอยซอนเซาะแทรกซอนไป เอาโอกาสที่มีอยู่ในที่ต่างๆนี่นะในทุกสภาวะเอามาใช้ประโยชน์ ทำให้เติบโตขึ้นมาได้ ในเรื่องนี้เนี่ยเห็นต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งชอบมากเลย คือบนหน้าผาเป็นหินเนี่ยนะ โอ้โหหินเนี่ยดูแล้วมันไม่น่าจะมีต้นไม้ขึ้นได้ปรากฏว่ามันยืนหยัดขึ้นมาได้ ถามอยู่ได้ยังไง ในซอกหินก็คงจะมีที่มันเริ่มผุไปแล้วเนี่ยเป็นหินผุๆบ้างหรือมีดินอยู่บ้างนิดๆหน่อยๆนะไอ้ไม้ต้นนี้เนี่ยมันเอารากมันชอนชัยไปตามร่องหินนี่แหละค่อยๆดูดสารอาหารจากหินผุๆ จากที่เปื่อยเป็นดินผุเป็นดินแล้วเนี่ยนิดๆหน่อยๆเนี่ย ซึ่งมันลำบากกว่าดินปลูกบนดินทั่วไปเยอะมากเลย ฝนตกลงมาปั๊บเนี่ยน้ำก็แทบจะไหลไปหมดน่ะเหลือเก็บอยู่บ้างตามร่องหินก็นิดๆหน่อยๆแต่มันอาศัยรากมันที่ค่อยๆแผ่ออกไปแล้วดูดเอาโอกาสเล็กๆน้อยๆทรัพยากรเล็กๆน้อยๆเหล่านี้มาหล่อเลี้ยงชีวิตให้มันอยู่ได้ แล้วค่อยๆเติบโตขึ้นบนผาหินเนี่ยกว่าจะโตอย่างที่เห็นในภาพเนี่ยนะเดี๋ยวจะโชว์ให้พวกเราดูนะ โตอย่างในภาพนี้เนี่ยบนผาหินแท้ๆโตยืนหยัดขึ้นมาได้อย่างนี้เนี่ย หลวงพี่ว่าคงใช้เวลาหลายร้อยปีทีเดียว แต่ดูมันยืนหยัดอย่างทรนงเนี่ยเห็นแล้วต้องบอกว่าโอ้โห น่าชื่นชมมันนะ ผาหินแท้ๆเนี่ยมันยืนหยัดและเติบโตขึ้นมาได้ พวกเราทุกคนเนี่ยขอให้เป็นเหมือนต้นไม้ต้นนี้ก็แล้วกันว่าต่อให้สิ่งแวดล้อมเลวร้ายเท่าไหร่ก็ตาม เราต้องอยู่ได้ เพราะเราเป็นไม้ใหญ่ที่กินน้ำน้อย จะอาศัยทุกๆโอกาสที่มีอยู่ จะไม่มองว่าสิ่งแวดล้อมแย่เราแย่แล้วหมดโอกาสแล้วตายแน่แย่แน่อย่าไปคิดอย่างนั้น ใจนิ่งๆรักษาสติให้ดีแล้วจับจ้องมองดูจะพบว่ามีโอกาสมีทางรอดมีทางออก แม้จะลำบากอยู่บ้าง ค่อยๆชอนชัยหาโอกาสและหยิบโอกาสเหล่านี้มาใช้ให้เป็นประโยชน์สุดท้ายเราจะอยู่ได้แล้วค่อยๆเติบโตขึ้นอย่างแข็งแกร่ง ยิ่งถ้าเกิดเจอสิ่งแวดล้อมเอื้อให้ทะลุจากผาหินไปเจอดินอุดมสมบูรณ์อยู่ข้างล่างปั๊บในเมื่อไหร่เอ่ยโอ้โหจะโตแบบระเบิดเถิดเทิงเลยเนี่ยจะเป็นอย่างนั้นนะจ๊ะ ตั้งเป้าให้สูงเทียมฟ้า มองเชิงบวกเสมอ ประกอบด้วยปัญญามีเป้าหมายที่สูงส่งเพื่อส่วนรวม ตัวเองใช้น้อยอยู่ง่ายกินง่าย สิ่งแวดล้อมแย่เท่าไหร่ก็อยู่ได้ พออย่างนี้ปั๊บจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองว่ายังไงเรารอดเราอยู่ได้แน่ จะทำงานอย่างมีความสุข สนุกกับชีวิตได้ในทุกๆสภาวะ เจริญพร
กราบขอบพระคุณพระอาจารย์พระมหาดร.สมชายฐานาวุฒโธเป็นอย่างสูงนะคะที่ทำให้เรามีแนวทางปฏิบัติที่จะสร้างสุขในชีวิตทั้งในชีวิตประจำวันและชีวิตการทำงานค่ะขอวรรคทองจากคุณหมอสักวรรคหนึ่งค่ะ
ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขกับชีวิตและการทำงานครับ
ค่ะขอบพระคุณในคำอวยพรนะคะคุณหมอ วันนี้ในเวลาของรายการทันโลกทันธรรมหมดลงแล้วค่ะนายแพทย์ฉัตรชัยศรีบัณฑิตดิฉันชุลีพรช่วงรังสีพร้อมทีมงานต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ